เมื่อก่อนผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลยครับ ชอบท้าทายอะไรแปลกๆ อยู่เสมอ คืนนั้นเพื่อนๆ ชวนไปบ้านร้างกลางป่า บอกว่ามีคนเคยเจอเรื่องแปลกๆ ที่นั่น ผมก็ไม่รอช้า ตอบตกลงทันที พอไปถึงบ้านร้าง บรรยากาศมันวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ลมพัดวูบวูบ เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันน่าขนลุก เพื่อนคนหนึ่งบอกว่า เฮ้ย ผมว่าอย่าเลยว่ะ มันน่ากลัวเกินไป ผมก็สวนกลับไปว่า กลัวอะไรกันวะ ไม่มีอะไรหรอกน่า ผมเดินเข้าไปในบ้านเป็นคนแรก ข้างในมืดสนิท อากาศเย็นยะเยือก เหมือนมีใครแอบหายใจรดต้นคอ ผมเริ่มท้าทาย มีผีที่ไหน ออกมาเลย ผมไม่กลัวหรอก ทันใดนั้นเอง ประตูก็ปิดลงเองดังปั้ง ทุกคนตกใจสุดขีด ผมพยายามเปิดประตู แต่เปิดไม่ออก เหมือนมีอะไรบางอย่างล็อกไว้จากข้างนอก ไฟฉายเริ่มกระพริบๆ แล้วก็ดับลง ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ ข้างหู ออกไปไม่ได้ ขนลุกซู่ทั้งตัว จากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากชั้นบน เพื่อนๆ ทุกคนเริ่มร้องไห้ ผมเองก็เริ่มกลัวขึ้นมาจริงๆ ผมพยายามตั้งสติแล้วบอกว่า พวกเราต้องออกไปจากที่นี่ พวกเราช่วยกันดันประตูจนสุดแรงเกิด ในที่สุดประตูก็เปิดออก พวกเรารีบวิ่งหนีออกจากบ้านร้างโดยไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นมา ผมไม่เคยคิดจะท้าทายสิ่งลี้ลับอีกเลยครับ เพราะผมได้เจอดีเต็มๆ แล้วจริงๆ และรู้ว่าบางสิ่งเราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยว